เหลือถึงสิ้นเดือนไหมครับเนี่ย
เดือนชนเดือนแบบน่ารักน่ารักค่ะ
ให้แฟนบ้างให้เขาช่วยบริหาร
ก็คือฝากไว้กับแฟนปลอดภัยแน่นอน วัยทำงานบริหารเงินยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับคุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโจ้นะครับ
คุณพี่ทำงานมากี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่สามครับ
อยากรู้เทคนิคการบริหารเงินเดือนฉบับมนุษย์ออฟฟิศหน่อยครับ
ของผมพอเวลาได้เงินเดือนมาครับ ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนตัวที่ต้องใช้ต่อเดือนก็จะต้องมีแบบโอนไปบ้างตรงนี้บ้างให้แฟนบ้างให้เขาช่วยบริหาร
ก็คือฝากไว้กับแฟนปลอดภัยแน่นอน แนะนำตัวหน่อย
ชื่อไม้ครับผม
อยากรู้เทคนิคการบริหารจัดการเงินฉบับมนุษย์ออฟฟิศหน่อย
ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเงินเดือนออกมาอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เหมือนแบ่งเป็นกลุ่มๆไว้ว่าเราแบบจะอันนี้เป็นค่ากินนะค่าช้อปปิ้งแล้วก็บางส่วนที่เป็นเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเวลาที่เราได้เงินเดือนมาเนี่ยก็อาจจะมีบางก้อนที่เราแบบโอนเก็บไว้อีกบัญชีนึงไว้ก่อนเลย เพื่ออันเนี้ยแบบจะได้กันว่าเวลาใช้จ่ายอะไรก็จะได้แบบเออไม่ไปยุ่งกับก้อนที่เราเก็บไว้ค่ะ
สวัสดีครับ อยากได้เทคนิคการบริหารจัดการเงินแบบมนุษย์เงินเดือนครับ
ก็มีพยายามแบ่งๆนะคะ แบ่งเป็นค่าห้อง ค่ากินค่าเดินทาง แล้วก็ค่าช้อปปิ้งบ้างค่ะ
ปกติแล้วคุณพี่มีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายไหมครับ
แทบจะไม่จดเลยกลัวช็อต
อุ้ยอย่างนี้เหลือถึงสิ้นเดือนไหมครับเนี่ย
ก็เดือนชนเดือนแบบน่ารักน่ารักค่ะ
ผมได้ยินมาครับว่าถ้าเราจดบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยจะทำให้เราติดตามค่าใช้จ่ายเราได้มากขึ้น อย่างเช่นพวกค่าใช้จ่ายประจำค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตเนี่ยครับแล้วก็พิเศษมากเลย ถ้าสมมติว่าคุณพี่ใช้บัตรเครดิตอันนี้ชำระเต็มในทุกๆเดือนนะครับจะได้รับทั้งคะแนนสะสมสิทธิพิเศษ แล้วก็ส่วนลดแบบไม่รู้ตัวเลยครับ
สิทธิพิเศษแบบไหนบ้างล่ะคะ
ก็อย่างเช่นเวลาคุณพี่ไปทานอาหารไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยครับรับเครดิตเงินคืนแล้วก็ส่วนลดครับโดยเฉพาะถ้ามีเหตุฉุกเฉินอย่างค่ารักษาพยาบาลก็ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบ เดือนเลยครับแถมมีเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง สามหมื่น บาทที่โรงพยาบาลชั้นนำที่เข้าร่วมด้วยครับสมัครง่ายๆครับเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UCHOOSE แล้วก็สมัครในนั้นได้เลยนะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้วก็รายปีด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสิทธิพิเศษกว่าใคร ติดตามช่อง KrungsriCard ไว้เลยนะครับผม บ๊ายบาย